Raise our flag high, sky high, embrace the pride.
ว่านอกจากเวลาที่รวดเร็วขึ้นแล้วเนี่ย ยังทำให้ ยังทำให้ ต้นทุนค่าใช้จ่ายลดลงด้วย นะครับฉะนั้นเนี่ย สมมติว่า บริษัทของนายก อยู่ที่ฮ่องกง ยังคงจะใช้เส้น เดินเรือ ที่จะส่งสินค้าไปอินเดียยังคงใช้เส้นเดิมก็คือไปผ่านทางสิงคโปร์และช่องแคบมะละกาแล้วไปส่งอินเดียนะนั่นหมายถึงว่าหนึ่งสินค้าส่งช้ากว่า ประมาณ ห้าถึงหก วัน นะครับ รวมทั้งค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าอีกเป็นเท่าๆตัวเลยนะครับ เมื่อเทียบกับ อีกบริษัทหนึ่งที่ส่งสินค้าเนี่ย ผ่านเข้าที่ดานัง แล้วผ่านจังหวัดมุกดาหารผ่านโคราชไปออกจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ ข้ามไปที่เมืองท่าทวายนะครับใช้เวลาวันเดียวไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ข้ามไปแล้วแล้วค่าใช้จ่ายก็ถูกกว่าเวลาก็เร็วกว่าลูกค้าที่รอรับสินค้าอยู่ที่อินเดียเนี่ย เขาไม่รอ หกวันที่ได้รับสินค้าแล้วก็แพงด้วย ขณะที่ว่าถ้ามาที่ ผ่านเส้นนี้ดานังเข้ามุกดาหารโคราชกาญจนบุรีทวาย เร็วกว่าตั้งห้าหกวัน แล้วก็ยังค่าใช้จ่ายถูกด้วยนะครับนี่ก็จะเป็น ยุทธศาสตร์ทางภูมิศาสตร์ของโลกเนี่ยทางด้านการคมนาคมจะเปลี่ยนแปลง อย่าง อย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งนะครับก็จะมีว่าเมื่อเราเป็นอาเซียนแล้วเนี่ยจะมีข้อตกลง เอ็ม โอ ยู พวกเราจะ คุ้นเคยกับคำนี้นะที่ตกลงร่วมกันว่า เราจะมีรถไฟความเร็วสูงนะเมื่อก่อนที่เราจะเห็นได้ในหนังที่ญี่ปุ่นมั่งเมืองฝรั่งทางยุโรปมั่งรถไฟความเร็วสูงวิ่งปุ๊บที่ถึงสองสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ต่อไปเราก็จะมีละนะผมว่า ไม่เกิน สามสี่ ปีนี้ก็น่าจะมีแล้วทางเวียดนามก็อีกปีสองปีก็จะมีแล้วประเทศลาวก็จะมีแล้วนะครับ รอมีแต่ประเทศไทยนะยังล้าหลังมาก อันนี้ผมจะพูดให้ฟังนิดหนึ่งนะนอกเรื่องนะครับ บ้านเรานี่ถือว่าช้ามากนะในเรื่องการสื่อสารคมนาคมนะครับ ประเทศลาวนี่เวลาที่เขาดูโทรทัศน์เนี่ยคมชัดกว่าเรา เทียบกันไม่ได้เลยนะครับ เรื่องของอินเทอร์เน็ตเนี่ยในการส่งอินเทอร์เน็ตพวกเราคงจะรู้แล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีกันใช้กันเยอะแยะอย่างของดรอิสระพรที่กำลังใช้อยู่ก็ใช้อินเทอร์เน็ตได้เลย แต่ที่ทางรถปีของเรานี่ สามจี ความเร็วขนาดความเร็วหรือประสิทธิภาพในการใช้อินเทอร์เน็ตนี้เนี่ย ของเรา สามจี ยังไม่ได้เลยนะยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่นี่แหละ ทั้งที่เราเป็นของเราเป็นเจ้าของดาวเทียมเจ้าของเทคโนโลยีนะครับ ประเทศไทยนี่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีนะครับพวกนี้ต้องเช่าดาวเทียมเรานะ ดาวเทียมไอพีสตาร์ของเราต้องเช่ากับเรา ต้องอะไรกับเราทั้งหมดแต่เราไม่ยอมผ่านเทคโนโลยีใช้ สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ฉะนั้นเขาใช้ตรงนี้เขาเป็น สี่จี แล้ว โทรศัพท์เครื่องหนึ่งหรือหิ้วโน้ตบุ๊กไปเครื่องหนึ่งเนี่ยเดินไปตรงไหนก็ได้ ทุกที่ สามารถดูจะดูความบันเทิงทั้งเสียงทั้งได้หมดนะดูหนังฟังเพลง ติดต่อเพื่อนฝูงคุยกันเห็นหน้าเห็นตากันนะเนาะ บางคนมีญาติ ไปเรียนอยู่ที่อเมริกา บางคนมีญาติทำงานอยู่ไต้หวัน ก็เปิดขึ้นมาอยู่ อยู่ที่เขาสลาก็ได้นะครับเปิดขึ้นมาก็คุยกันเห็นหน้าเห็นตากันเลยนะครับ เขาได้แล้วแต่ของเรายังยังไม่ได้เลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็ จะมีรถไฟนะครับเมื่อกี้ทางทางเรือผ่านประเทศไทยไปออกทางพม่าเข้ามาอินเดีย ผมต่อให้นิดหนึ่งก็ได้นะครับพอถึงอินเดียปั๊บเนี่ยถึงจะส่งของไปทางฝรั่งเศสละ ก็ไม่ต้องไป รบกวนท่านดรช่วยชี้ตรงตรงตรงแอฟริกานะฮะจากอินเดียแล้วก็ไป ไปอ้อมแอฟริกานะครับเราชี้ได้ไหมฮะ ได้นะครับถ้าเราดูนะครับเดิมทีเนี่ย พอผ่านสิงคโปร์ไปเนี่ยไปถึงทางอินเดียแล้วไป ไอ้รังผึ้งใหญ่เห็นไหมฮะรวงผึ้งใหญ่ๆเนี่ยนั่นคือแอฟริกานะครับ เราจะส่งของไปยุโรปเนี่ยต้องไปอ้อม แล้วก็ปีนขึ้นมาข้างบนอีกนะครับจนถึงยุโรป มองเห็นไหมครับ
เห็นไหมคะ
ถ้ามองเห็นแล้วผมสบายใจมากผมพูดแล้วผมไม่อึดอัดเลยตอนแรกผมจะพูดอึดอัดมากนะครับเออถ้าอย่างนี้นะครับนี่คือเส้นทางเดินเรือเดิมทีนะครับ แต่ตอนนี้นะครับพอผ่านช่องแคบ เอ่อพอผ่าน มุกดาหารโคราชกาญจนบุรีออกทวาย ไปอินเดีย ไปอินเดียนะครับเสร็จแล้วก็ ล่องไปทางซาอุดิอาระเบียนะครับตรงตรงช่องทะเลแดงนะฮะท่านดรผมมองไม่เห็นนะครับ
ค่ะทะเลแดงอยู่เล็กๆตรงนี้นะคะ
ตรงนี้ครับคือทะเลแดงนะครับ เขาจะผ่านตรงนี้เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ พอผ่านทะลุตรงนี้ไปเนี่ยตรงประเทศอียิปต์นะครับอียิปต์อิสราเอลตรงนี้ออกทะลุออกไป ก็จะไปเข้าสู่เขาเรียกว่าทะเล เมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ถึงเมดิเตอร์เรเนียนก็หมายถึงว่าถึงยุโรปแล้วนะครับมันจะโลดมากเลยเมื่อถ้าเรามองย้อนไปอีกทีนะครับว่า เดิมทีเนี่ยพอไปถึงตรงทะเลแดงเนาะ มันไม่ได้ลอดตรงนั้นไปนะเพราะเป็นเขตสงครามลอดไม่ได้ มันจะลงมาตรงวงพึ่งใหญ่ๆที่แอฟริกานะครับ ก็มาลงไปตรงนั้นเนี่ยกินเวลาเยอะมากเลยนะครับ ผมส่งสินค้าส่งสินค้าเราไปขายที่ประเทศ สวีเดนแถบสแกนดิเนเวียนะครับ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดยี่สิบแปดวันอันนี้เดินเรือแบบไม่มีหยุดเลยนะครับ ยี่สิบแปดวัน แต่ถ้ามันมาผ่านช่องตรงทะเลแดงได้นี่แหละ มันประหยัดไปถึงผมว่าอาจจะถึงสิบวันด้วย เพราะมันลัดเข้าไปทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็อ้อม ออกสเปนแล้วขึ้น ขึ้นเหนือได้เลยนะครับ ก็ ทีนี้ก็ ผมก็กลับมาอีกทีหนึ่งเรื่องรถไฟความเร็วสูงนะครับตอนนี้เนี่ย ทาง ทางประเทศจีนก็สร้างจาก นครฉงชิงนะครับ ผ่าน มณฑลหยุนหนานนะครับ เข้าทางบ่อแตนของลาวกำลังทำกันแล้วนะครับ บ่อแตนแล้วก็มาออกที่มาจ่อจ่อที่ที่เวียงจันทร์นะครับเวียงจันทร์แล้วก็เราจะเข้าหนองคายกันแล้วใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็รอของเราผมก็ยังไม่รู้เมื่อไหร่มันจะได้เนาะ พูดกันมานานแล้วมันไม่สร้างสักที ทั้งที่เรารวยกว่าเราเยอะเงินเรามีเต็มโกดังเลย เงินคงคลังเราเยอะมากประเทศไทยอย่างที่ท่านสุรพลบอกเมื่อกี้มันเป็นเขตที่บนบาทโซน นะครับที่นี่แต่ว่าไม่รู้ทำไมมันอืดช้ามาก ทีนี้โอเคว่าถ้ารัฐบาลไม่ทำนะครับมันก็จะเชื่อมต่อจาก เวียงจันทร์นะ ผ่านหนองคายเข้ากรุงเทพไปออกอินโดนีเซียนะครับทางเหนือก็จะเข้าผ่านเชียงรายนะครับ ผ่านเชียงรายเชียงใหม่ ลงกรุงเทพไปออก มาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็จะมีทางเชื่อมออกไปถึงอินโดนีเซียเลยนะครับ นี่คือ หน้าตาโฉมหน้าใหม่ของโลกที่กำลังจะเกิดขึ้น หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ในนี้มีใครเป็น ค้าขายเป็น ซื้อผลไม้ไปขายซื้ออะไรมีไหมครับมีแม่ค้าไหมครับ ในนี้ มีไหมครับ มีไหมครับ สมมติว่าขายอะไร นะครับใครขายอะไรลองยกตัวอย่างมาดู นะครับ มีใครขายแตงโมไหม สมมติว่าเราเรา เราเป็น เอ่อว่าเอางี้ว่าเอา ผักดีกว่านะ ผักกาดขาว นะครับ ผักกาดขาว เราซื้อมาจากเพชรบูรณ์นะเพชรบูรณ์มาส่งที่โคราช โคราชขายรถเราตีรถสองแถวไปรับมาขายที่สังขะ ใช่ไหม ต้นทุนมาถึงสังขะนี่ กิโลหนึ่ง สามสิบบาท ใช่ไหมครับสามสิบบาท แต่ว่าพอเราตรวจสอบราคาดูว่าเอ๊ะถ้าเราไปที่ที่ปากซองเนี่ยปากซองเขาเขตเขาปลูกอากาศเขาเหมือนเชียงใหม่นะแต่ว่าเขาอยู่ในราบๆเดียวเราแต่ว่าที่ปากซองห่างจาก ปากเซไปประมาณห้าสิบกิโลเนี่ยอากาศเขาหนาวเย็นเหมือนเชียงใหม่เขาปลูกผักได้ดีมาก นะครับ เราก็ไปเช็คดูที่โน่นที่โน่นกิโลหนึ่งเจ็ดบาทใช่ไหม แทนที่เราจะไปรับจากโคราชมาขายที่นี่ที่สำคัญใช่ไหมครับกิโลสามสิบบาท เราก็ตีรถไปเอาเลย นะครับไม่ต้องเสียภาษี เขาเรียกว่าเป็น Free Trade Area เป็นตลาดเดียวกันถือว่าเป็นประเทศเดียวกันนะครับที่ที่คำเต็มของ เรื่องนี้ก็คือเขาเรียกว่า เอ อี ซี และแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ประชาคมเศรษฐกิจร่วมอาเซียนก็คือสิบประเทศนี่จะต้องมีเสียภาษีเลย แล้วก็ตีรถไปเอาเลย กิโลละเจ็ดบาทเรามาขายสังขะเราก็กำไรได้เยอะแยะ ถ้าเราขยันกว่านั้นเราก็ไม่ต้องขายแค่สังขะเราไปขายโคราชก็ได้ใช่ไหมโคราชเราขายสามสิบบาทเราขายยี่สิบห้าบาทเราก็มีกำไรตั้งเยอะนี่คือเป็นรูปร่างวิถีชีวิต ก็จะเปลี่ยนไปการค้าก็จะเปลี่ยนไปนะครับ การที่รถไฟวิ่งจากประเทศจีนผ่านไปสิงคโปร์การที่ เรือ ขนสินค้ามาลงที่ดานัง แล้วผ่านมุกดาหารไปลงที่ทวายออกยุโรปนะครับ ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของการเคลื่อนไหวประชากร เคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยฉะนั้นเนี่ย การมีรายได้หรือต่างๆที่จะเกิดขึ้นวิถีชีวิตก็จะเปลี่ยนไปมากเลยนะครับไปมาก แม้กระทั่งประชากรเรานี่ ใช่ไหม อ้าวผมยกตัวอย่างเช่นวัยรุ่นเนี่ยแต่งงานกันก็คนสุรินทร์ก็แต่งกับคนสุรินทร์แต่งกับคนขอนแก่นบ้างเลยต่อไปอาจจะมีแต่งงานกับลูกชายเราอาจจะได้แฟนเป็นพม่า นะครับ ลูกสาวเราอาจจะได้เป็นได้แฟนเป็นเวียดนาม นะครับเนี่ยมันจะรู้แบบโลกการเปลี่ยนแปลงพลวัตแต่ท่านไม่ต้องตกใจนะครับ ภูมิภาคของเรานี่ในประวัติศาสตร์นะครับในประวัติศาสตร์เนี่ย นะครับยุคของ เมียงดอกทมนะครับ ครับ ปราสาทกรุงโปนะครับผมจะไปไปทำสารคดีหลังจากพูดตรงนี้แล้ว ยุคนั้นเนี่ยมันไม่มีพรมแดนเป็นพี่น้องกันทั้งหมดนะครับ พม่าเขมรอะไรต่างๆเขาเรียกว่าดินแดนสุวรรณภูมินะครับ สุวรรณภูมิจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราไม่ต้องตกใจว่าลูกเรา ไปได้แฟนเป็นพม่า นะครับหรือมันเป็นเรื่องที่ กลับมาการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของดินแดนสุวรรณภูมินะครับครับ ท่านดรผมพักก่อนเนาะแล้วมีคำถามต่อไปไหม
ค่ะ ค่ะ หนูขออนุญาต ชี้ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะในแผนที่ของเราเพราะว่าว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางยังไงที่ท่านปรีชาว่านะคะ ตรงนี้เป็นเป็นประเทศไทยใช่ไหมคะ ตรงนี้ตรงกลางตรงกลางนี้ก็คือเป็นประเทศไทยแล้วก็เป็นอาเซียน
ครับ
ค่ะแล้วถ้ามองไปทางขวาของแผนที่ก็จะเป็น สหรัฐ
ครับใช่ฮะ
นะคะ แล้วก็ ถ้าทางฝั่งซ้ายก็จะเป็นยุโรป
ใช่ครับ
ยุโรปอยู่ข้างบนแอฟริกาอยู่ข้างล่าง
ตามตามที่ท่านดรชี้เพราะว่าผมจะมองไม่ค่อยชัดละ
ค่ะ
ท่านดรอธิบาย
ทีนี้ท่านบอกว่า
ในเรื่องของภูมิศาสตร์ได้เลย
ท่านบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมีประเทศที่มีอำนาจมากกว่าอันนี้คือตอบคำถามไปด้วยเลยมีคำถามถามว่าล่าอาณานิคมไปด้วยไปได้อะไรคืออะไรท่านบอกว่าประเทศที่มีอำนาจมากกว่าเนี่ยก็มาหาประเทศที่ไม่ค่อยมีอำนาจที่ประเทศที่ด้อยกว่าแล้วก็มายึดครองมีน้ำมันก็เอาน้ำมันมีผ้าไหมก็เอาผ้าไหมมีเพชรนิลจินดาอะไรก็เอาหมดเลยมาก็คือมาเปิดบริษัทใช่ไหมคะเป็นบริษัทของเขาแล้วเขาก็เอาทรัพยากรที่เรามีเนี่ยไปหมดเลยในประเทศเล็กๆมันก็เลยทำให้ประเทศเล็กๆเนี่ยอยู่ไม่ได้ต้องรวมมือกันต้องต้องจับมือกันมานี่คือตอบคำถามว่าท่านถามท่านถามว่าทำไมชาติต่างๆต้องรวมกลุ่ม ซึ่งอันนี้กำลังจะสรุปที่ท่านปรีชาว่าก็คือรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะต่อสู้กับประเทศใหญ่ๆแล้ว เขาก็ถามอีกว่าแล้วอสมมาเกี่ยวอะไรก็มันเป็นอาเซียนแล้วเนี่ยอสมจะเกี่ยวเหรอ ซึ่งท่านปรีชาก็ตอบมาแล้วว่าถ้าสมมติว่าอสมเป็นคนขายเป็นพ่อค้าขายผักแล้วพ่อค้าไปซื้อที่โคราชมันแพงกว่าวิ่งไปซื้อที่ประเทศลาวมันถูกกว่าก็ไปซื้อที่ประเทศลาวดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าชีวิตของเรา เปรียบเนี่ยแล้วเรารู้ทันว่าเเราต้องเตรียมลูกหลานของเรายังไงเราก็ส่งลูกหลานของเราไปเตรียมสำหรับเป็นคนอนาคตอะไรเงี้ยลูกหลานต้องรู้ภาษาอังกฤษต้องรู้ภาษาเขมรต้องรู้ภาษาพม่าอะไรเงี้ยค่ะอสมก็เตรียมลูกเตรียมหลานเอาไว้แล้วลูกหลานของท่านก็จะอยู่ในอาเซียนได้แล้วก็มีมีมีสิทธิ์มีพลังมีอำนาจมีอะไรอะได้เปรียบคนอื่นประมาณนี้ค่ะที่ที่ท่านถามมาแล้วก็มีคำถามนะคะท่านปรีชาคะถามว่าที่ ขัดแย้งกันในไทยกับกัมพูชาที่เขาพระวิหารนะคะใครผิดใครถูกคำถามถามมาแบบนี้ค่ะ
เอางี้ดีกว่านะเรื่องของไทยกัมพูชาเนี่ย เรื่องเขาวิหารอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับการแบ่ง เขตดินแดนเนี่ยในอดีตเนี่ยถ้าดูที่แผนที่นะครับไปตรงวงครึ่งใหญ่ๆตรงทะเลนะครับนั่นคือแอฟริกาเนี่ยเขาขีดเส้นเลยนะครับเอาไม้พักวางแล้วขีดเส้นแบ่งแดนเลยนะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นเผ่าซูลูอยู่อย่างนี้นะฮะเป็นวงกลมสมมติอย่างนี้นะเผ่าซูลูนะเขาขีดเส้นนี้ผ่านกลางเลยนะครับผ่านกลางเลยนะครับ แบ่งเป็นสองประเทศ แล้วเองก็ไปทะเลาะกันนะฉันจะได้ปกครองง่ายไง ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับ เราอยู่กันมาเนี่ยกำลังดีขึ้นคนสุรินทร์ผมก็คนสุรินทร์นะครับ คน กัมพูชาทางชายแดนนี่ พี่น้องกันเกือบทั้งหมดเราลงไปนะครับผมลงไปเนี่ยเขตอุดรมีชัยนะครับ อุดรมีชัยไล่ไปจนถึงโน่น ถึงสกลพี่น้องกันทั้งหมด คนสุรินทร์มีญาติไปมาหาสู่กันไม่ทะเลาะกันหรอกนะครับ นี่ยังมีเรื่องที่ให้ เตรียมรบกันอีกเยอะนะครับปราสาทตะควายที่ผมก็ไปมานะครับก็มีคนต้องการที่จะมารบกัน นะครับเพราะอะไรจริงๆแล้วตรงนี้ถ้าเรามองไปลึกๆที่อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าที่ทาง เอ เอ็ม นะครับ Arabian Member มันมีสงครามต่อเนื่องมาสองปีนะครับหยุดหยุดเรื่องอียิปต์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ก็มาโผล่โผล่ขึ้นมาในเรื่องของซีเรียเรื่องอะไร พยายามให้มันไม่สงบมันรวมกลุ่ม Arabian Member ไม่ได้ มันก็จะรวมชาวอาเซียนไม่ได้ที่นี่เหมือนกันอาเซียนนะครับดินแดนสุวรรณภูมิที่ผมบอกว่าดินแดนสุวรรณภูมิจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาจะให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ นะครับต้องหาเรื่องมันทะเลาะกัน สมาคมอาเซียนจะต้องแตกกันหรือไม่มีเอกภาพนะครับ ปัญหาเรื่องเขมรเนี่ยไม่มีใครเดือดร้อนพวกเราไม่มีใครเดือดร้อนเลยนะครับ จะเป็นของกัมพูชาจะเป็นของเรา มันก็หาได้มีปัญหาอะไร คนที่ อยากจะไปเที่ยว เขาพระวิหารเนาะ ใช่ไหมครับ สมมติว่า มาจากยุโรปนะครับมาเที่ยวชายทะเลเสร็จแล้วต่อไปเราจะมีสนามบินที่สุรินทร์ด้วยนะครับ ท่านสุรพลกำลังเสนอให้มีสนามบินนานาชาติขึ้นมาที่ตำบลคอโคอยู่นะครับมีที่อยู่ หกสิบสามพันไร่ คนที่มาเที่ยวภูเก็ตนะครับเวลาน้อยเขาอยากจะมาเห็นช้างเขาปรุงอะไรที่นี่ แล้วเกิดเขาอยากได้เห็น เขาพระวิหารเพราะมันมีข่าวเอ๊ะนี่ มันมีข่าวไปทั่วโลกไง ไทยจะรบเขมรตรงนี้ประจำเลยไม่ดูเลยสิเป็นยังไง เขาก็ไปดูได้ เราก็ได้ตังค์เขาข้ามผ่านผ่านพวกเราไปเขาไปไปทางเขมรก็ยากมากนะครับ เราก็ได้ตังค์ ซื้อตั๋วเข้าไป นะเก็บค่าธรรมเนียมที่เข้าไปชมเขาวิหารทางฝั่งเขมรก็เก็บ ทางเราก็ได้เงินใช่ไหมครับต่างคนก็ได้เงิน แต่มันมีปัญหาขึ้นมามาทะเลาะกันว่าเรื่องที่ดินนะผมไม่อยากพูดต่อแล้วมันจะเป็นประเด็นการเมืองไปนะครับแต่ว่ามันไม่มีเหตุผลที่เราต้องไปรบกันน่ะใช่ไหมครับไม่จำเป็นเลยนะครับ ตรงนี้นะ และยังมีหลายจุดนะครับพม่าก็มีนะครับลาวก็มีนะครับ แต่ว่ายังไม่ประทุขึ้นมานะครับนะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ คำถามต่อไปนะคะถามท่านสุรพลนะคะถ้าเปิดประเทศไปแล้วนะคะคนเข้าออกง่ายแบบนี้เนี่ยโจรผู้ร้ายจะเยอะขึ้นหรือเปล่าคะ
มันคำถามของใครเนี่ยยกมือยกยืนขึ้นหน่อยสิ
คำถามใครคะ
โจรผู้ร้ายเนี่ยมันเยอะปกติอยู่แล้วนะ แต่ทีนี้ว่าถ้าเปิดขึ้นมาระบบระเบียบเนี่ยมันก็จะ เอ่อมันก็จะดีขึ้นเดี๋ยวผมจะบอกท่านนิดหนึ่ง ผมเป็นประธานหอการค้าเนี่ย เปิดชายแดนเนี่ยด่านช่องจอม สมมุติเราจะขายสินค้าให้เขมรนะ สมมุติว่าเราขายเนี่ยโอเคขายตรงนี้ร้อยบาท และเราก็จะมีกำไรในส่วนหนึ่งของเรา แต่ตอนนี้เนี่ย อันนี้ฟังแล้วต้องบันทึกนะ คือขายของเนี่ยมันจะต้องมีเขาเรียกภาษีสังคมอะนะ ตามด่านเสียเขมรเสียตมเสียนั่นเสียในฝั่งไทยนะครับข้ามไปฝั่งเขมรก็เสียอีกให้พวกเขมรพวกเจ้าหน้าที่เขมร คือเมื่อก่อนปัจจุบันนี้มันเป็นแบบนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเปิดเป็น เอ อี ซี เนี่ยนะครับปีห้าแปดแล้วทุกอย่างจะมาตรฐานหมดนะครับเขมรกับไทยทุกอย่างจะต้องเหมือนกันหมด คือด่านต้องเป็นอินเตอร์ด่านจะต้องเป็นสากลนะครับ พอ ปีห้าแปดแล้วเนี่ย คนก็จะมีรายได้เพิ่ ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดนิดหนึ่ง มันมีผลกันยังไง คือพอมีแล้วคนเขมรเนี่ยเข้ามาทำงานการจังหวัดสุรินทร์ผมเห็นคำถามอันหนึ่งคนเขมรเข้ามาเยอะ แล้วพวกเราก็จะมีปัญหา มันไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่างานที่เขมรมาทำคือคนไทยไม่ทำ หรือท่านจะทำนะครับไอ้พวกเสิร์ฟน้ำย่างพวกไอ้ไปทำให้โรงฟาร์มหมูหรือว่าโรงโม่โรงอะไรผมเห็นมีคนไทยทำเลย เด็กเสิร์ฟคนไทยไม่ทำแล้วนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยฝรั่งเขาเรียกว่าเข้าสู่อาชีพ สาม ดี ดี ฝรั่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปลเป็นไทยให้นะครับ D dirty D difficult D dangerous D dirty ก็คืองานอะไรที่มันสกปรกอะนะ ฟาร์มหมูเก็บขยะอะไรต่ออะไรเนี่ย อีกหน่อยคนไทยไม่ได้ นี่นี่นี่คืออาชีพของประเทศที่พัฒนาแล้วนะฮะ งานอะไรที่สกปรกเนี่ยต่อไปไม่ทำ แล้วก็เชื่อว่าคนไทยไม่ทำนะครับ ลูกฉันจบราชภัฏลูกฉันจบบริษัทไม่ทำแล้วนะครับ อันนี้ D dirty D dirty คืออาชีพที่สกปรก D dangerous งานอะไรที่เสี่ยงอันตรายนะครับ คนไทยไม่ทำ เราก็ต้องใช้เขมรกันแหละนะครับ D dangerous งานอะไรที่เสี่ยงอันตราย คนไทยไม่ทำนะครับ D difficult คืองานอะไรที่ยากๆนะครับ ผลลูกน้องคนไทยไม่ทำ เพราะฉะนั้นเราก็ต่างชาติเข้ามาทำงานตรงนี้นะฮะ เพราะทุกคนเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ย ผมไม่ใช่คนสุรินทร์นะ ผมคนกรุงเทพนะครับ ผมอยู่ตรงนี้ผมก็สังเกตดูนะฮะ เมื่อก่อนนี้เด็กเสิร์ฟเนี่ย คนไทยทั้งหมดแหละ เรียนราชภัฏด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มี เด็กเสิร์ฟอยู่ในเขตเทศบาลนะนะเขาฟังเราได้แต่เขาเขียนเป็นภาษาเขมรนะเราบอกขอดูหน่อยภาษาอะไรแปลเป็นภาษาเขมรเราก็ไม่รู้ภาษาอะไรโรงแข็งในโรงแข็งทุกโรงในจังหวัดสุรินทร์เขมรทั้งหมดเลยโรงโม่โรงอะไรตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นอาชีพพวกนั้นเนี่ยถามว่ามีใครทำไหม คนไทยไม่ทำนะ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ว่าจะมาแย่งงานของคนไทยทำ เพราะคนไทยเนี่ยยกระดับไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ลูกเรานี่ก็เรียนจบราชภัฏกันเกือบทั้งหมดนั่นแหละนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวว่าเขมรจะมาแย่งงานทำนะครับ แต่ถามว่าเขาเข้ามาไหมหลังจากปีเขาเข้ามาแน่นอน แล้วเขามาอยู่ประเทศเขาด้วย งานชนิดเดียวกันที่อยู่ประเทศเขา